สวัสดี
สวัสดีจ้า เย้
ไหนซัมเมอร์มายัง ซัมเมอร์มาแล้วยัง
หืม
ซัมเมอร์มาแล้วยัง
ถ้าเราหาไปตรงนี้สิ
อ๋อนี่ไงเจอซัมเมอร์แล้ว
หายสวัสดี
สวัสดีจ้าซัมเมอร์จ้า วันนี้อ้าวว้าวใส่ชุดสวยอ้าวทำไมพ่อไม่มีชุดอ่ะเดี๋ยวพ่อขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
ก็ได้
วันนี้เราขายอะไรนะวันนี้เรามาขายอะไรนะ ชานมเหรอ
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเนาะเดี๋ยวพ่อเอาชุดก่อน
อ๋อ แป๊บนึงแล้วหนูพาไปเปลี่ยนชุดที่บ้าน
นะ โอเคเอาไปเปลี่ยนที่บ้านกันนะ
แป๊บนึงหนูหาบ้านก่อน
โอเคในบ้านซัมเมอร์อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงแล้วหนูชาก่อนนะเราอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนชุดรอได้ไหมล่ะ
ได้
โอเคเดี๋ยวพ่อหาดูชุดก่อนนะ
อือฮึ
ชุด เอาบอกว่าชุดอะไรอะเอาชุด เท่ๆก็แล้วกันอะมีชุดเท่ไหม มีชุดเท่ๆใส่ไหม
โอเค
เฮ้ยพ่อต้องเอานี้ออกก่อนนะเดี๋ยวนะมันทำยังไงนะ มันนี่ไง เอาหมวกเอาแว่นตาออก <laughs> หัวล้น
มันลุดเหรอ
เอาหมวกเอาแว่นตาออก แล้วก็ชุดใส่ชุดมากันใส่ชุดเท่ๆก่อน อ้าวทำไมไม่นั่นอ่ะ ชุด เท่ๆดูสิ นี่ไง เอาทรงผมนี้ไหมโอ้มันมองอะไรเห็นไหมเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้
เอ้า จะมองเห็นไหมเนี่ยเอาใส่หมวกนี้ดีกว่า เฮ้ย มองไม่เห็นแน่เลย จะใส่ผมนี่ นี่ใส่ ทรงผมเหมือนโมกุลเลยเนี่ย <laughs>
มึงคุณพ่อรู้จักเหรอ
นี่ไงการ์ตูนโมกุลอ่ะเดี๋ยวพ่อนี้ดีกว่า เดี๋ยวพ่อ
อืม
หาที่แต่งตัวก่อนนะ อันนี้อะไรอ่ะ ซัมเมอร์สร้างไปกันเลยนะโอเคไหม
โอเค
อันนี้ดีกว่านี่ลองดู โอ้ ลองดูสิ ชุดอะไรเนี่ย
อะไรเหรอพ่อ
ชุดอะไรก็ไม่รู้ของพ่อเนี่ย นี่ใส่มั่วไปเลย <laughs> อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ นี่ไงเป็นไง <laughs> ชุดมั่วไปเลยอะผมว่า นี่ เดี๋ยวเหลือกางเกง แล้วก็เสื้อ เดี๋ยวเอาเสื้อก่อน หาเสื้อก่อน อันนี้กางเกง อันนี้เสื้อ เอาเสื้อนี้ดูดิ นี่
Wow.
กางเกง เอากางเกงนี้ดูดิ นี่ไง มีแว่นตาไหมอ่ะ เดี๋ยวพ่อหาแว่นตากันนะ แว่นตา
ทำไมพ่อเท่จังเลย
เท่ไหม จะใส่แว่นอันนี้ดูสิ อ้าว นี่ เป็นไง <laughs> เอาแค่นี้พอเลยในร้านเราอ่ะ
เอาแป๊บนึง
ว้าว สร้างแป๊บเดียวสวยมากเลยอ่ะ สุดยอด อุ้มพ่อไปอีกแล้ว ไปไหนเนี่ย ร้านชานมไข่มุกใช่ไหม ว้าว มีเข้าประตูตรงนี้
ถ้ามาขายให้หน่อยได้ไหม
โอเค เดี๋ยวพ่อขายให้เนาะ ไปทำป้ายหรือยัง ทำป้ายขายของ
แต่ป้าพร้อมหนูไม่พอน่ะหนูก็เลยสร้างไม่ได้
หรอ ไหนสร้างป้ายเหรอ เดี๋ยวพ่อทำให้ ไหนตรงไหนนะ ใช่ไหม
แล้วหนูทำให้
ถ้าเมื่อลองทำดูสิ เราทำป้ายเนาะ โอ้วันนี้เรามาขายชานมไข่มุกกันนะครับ ทุกคนครับ
แล้ว
วันนี้เราจะขายได้กี่บาทเนี่ย
แป๊บนึงเราต้องเอากำแพงก่อน
กำแพงเหรอ
กำแพงหนูรู้ว่ามันอยู่ไหน
เอากำแพง กำแพงใส่ตรงไหน อ๋อ มันเป็นเหมือนรั้วบ้านนั่นเหรอ เหมือนที่กั้นเลยอะ เราไม่ต้องกั้นกันนะมั้ง
มันไม่ตรง
เราจะใส่ตรงไหนอ่ะ ใส่ป้ายเหรอ
ถ้าหนูจะติดป้ายเฉยๆอ่ะ
อ๋อ หนูจะติดป้ายตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ มาก็ใส่เลย ร้านชานมไข่มุก ร้าน ชา นม ไข่มุก โอเค นี่ เสร็จแล้ว ร้านของเรา
พ่อ
จ้าจ้า
อ๋ออย่ามาบังหนูอีก
ไหนทีนี้เราไปทำโต๊ะหรือยัง
นี่โต๊ะ
ในร้านอะ ในร้านตรงนี้เหรอ ร้านอะ
อันนี้คือโต๊ะที่ไว้กินตรงนี้
อ๋อ อันนี้ที่นั่งไว้กินเนาะ ที่ไว้นั่งกินเนาะ
ถ้าอยากมีของ
อือ
ถ้าดูดิโคตรสวยเลย
ไห นตรง ใช่ ไหนตรงไอ้ที่หนูขายน้ำอ่ะ มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ เอาโกโก้สักหนึ่งแก้วแซ่
ก็อันไหนอ่ะ
โกโก้มีน้ำโกโก้ไหมล่ะ ช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อช็อกโกแลตนั้นเหรอ
ใช่ สีมันช็อกโกแลตไงโกโก้อะ กี่บาทจ้า
20 จ้า
โอ้ อร่อยอร่อย20เนาะ
20
เดี๋ยว อร่อยเดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน หาตังค์มาจ่ายก่อนนะ ตังค์อยู่ไหนหน้าตังค์อ่ะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงเอาไป
กดตัวหนู
จ่ายตังค์ไปแล้ว
แล้วก็กดตรงนี้นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อยนะค่ะชานมไข่มุกนะ
โอเคแล้วไปนั่งตรงนั้นไปนั่งกินตรงนั้นเลย
เดี๋ยวว่า นั่งกิน โอเคอร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวนี้คือประตูเข้าตรงนี้คือประตูเข้าเฉยๆตรงเนี้ยนี่คือประตูเข้า
อ๋อ อร่อย เหรอ แล้วมีเพื่อนไหมนะมีเดี๋ยวพ่อไปเรียกเพื่อนมาให้กินหน่อยดิ
โอเค
มีเพื่อนไหม
ถ้ามีคนสร้างบ้านด้วยอ่ะ
ไหนอะ
ถ้าไม่เป็นไรแล้วหนูพาไปเองไหมหนูมีจักรยานอยู่น่ะ
ไหน อ้าวโอเคปะ
เดี๋ยวปะไปจับ
แล้วใครจะเฝ้าร้านให้เราอ่ะ
จริงนี่หว่าแต่ว่าบ้านหนูไม่มีตัวเชฟไม่เป็นไรหรอก
<laughs> โอเค
แล้วแป๊บเดียวก็มา
ไป โอเค ไปดูซิ
เขาว่าหนูเห็นบ้านคนนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ ปั่นจักรยานไปเลย เฮ้ยนี่ไงเพื่อน เพื่อนมากินชานมไข่มุกไหมเพื่อน เดี๋ยวพ่อพิมพ์ให้พ่อพิมพ์บอกกัน มีร้าน ชานมไข่มุก เปิด ด้วย นะ ครับ นี่ ไปขี่ไปหาเพื่อนเลย นี่มีร้านไปขับไปตรงนู้นด้วย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาไม่มองเราเลยเดี๋ยวพ่อเดินดีกว่าไหม
ใครอยากเดินเหรอ โอเคอะ
เดี๋ยวพ่อเดินดูก่อนนะ
ถ้าเพื่อนรู้เรื่องอ่ะพ่อรีบไปหาหนูเลยนะ
เดี๋ยวพ่อไปเฝ้าร้านให้หนูดีไหมล่ะ
โอเค
นี่
พ่อไม่เป็นไรแล้วหนูพาไปเองนะ
มาเดี๋ยวเราไปร้านกันดีกว่าป่ะเผื่อมีใครมาซื้อของเราเนาะ
โอเค พ่อไปพ่อหยุดก่อนพ่อหยุดก่อน
อะไร อะไรจ้า เท่จังเลยอ่ะหนูจะอุ้มพ่อไปอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
โอเคไปกันเลยถ้างั้นไป
วับ
เฮ้ย มาเร็วจังอ่ะ
หนูวับ
โอ้เรามาตกแต่งร้านกันดีกว่ามา
แต่พ่อยังไม่หมดเลย ถ้าแต่งอะไรก็ได้ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงป๊อป
เดี๋ยวพ่อหาที่
นี่แต่งอะไรก็ได้นะถ้าแต่งอะไรก็ได้เลย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพ่อหาที่แต่งร้านให้หนูก่อนนะเอาต้นไม้ไหมล่ะ
โอเค
ต้นไม้จะได้นั่งกินร่มๆหน่อยสิ หือ เอาต้นไม้
แล้วก็กดวางเฉยๆ
ตัวนี้เนาะโอเค นี่ไง
แม่หนูชอบต้นไม้มากเลย
นี่ไง
เหมือนต้นไม้คริสต์มาสอะ
เออนี่ไงพ่อก็จะทำเป็นต้นไม้ให้ ตรงที่นั่งของเรา
จริงเลย อะไรอะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วเหรอ
กดไม่ได้แล้ว
มันน่าจะให้ดอกไม้อื่นอะ
เหรอ
หรือว่าเราต้องเอาอันอื่นบ้าง
เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้อะไร อันนี้เป็นป้ายหรือเป็นอะไรอ่ะ
น่าแล้วหนูทำอะไรให้ดู
ลองดูสิ
อันนั้นโคตรสวยเลยอันนี้โคตรสวย
อันนี้อะไรอ่ะ ฮึบ
ว้าว อ๋อ เพราะพ่อหมด
เหรอ
แล้ว
สร้างไม่ได้แล้ว
เพราะพ่อน่าจะหมดอ่ะ
อ๋อเราได้แค่นี้ใช่ไหม
เพราะพ่อหมด ใช่แล้วเพราะพ่อหมด
อ๋อ
ใครมาวางเนี่ยของใคร
ของพ่อเอง
อ๋อ
พ่อลบก่อน ลบยังไงนะ
อ๋อหนูรู้แล้ว ไม่ใช่แบบนั้น
ลบ
ออกตรงนี้
อ๋อ
อ๋อมันเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เป็นไฟเลย
นี่ไง
ตรงนึงแล้วหนูทำให้
ลบแล้วนี่ไง โอเค อ๋อ
หนูนึกว่าหนูอยู่ตรงใกล้ๆกำแพง นี่เอาแค่นี้ไปก่อนนะ
โอเค ว้าวสวยแล้วทีเนี้ย
ก็ไปเรียกลูกค้าหน่อยได้ไหม
โอเคมีใครมากินชานมไข่มุกไหม
มีคนเข้าหัวหนู
ไหน ไหนล่ะ
มีคนเข้าหัวหนู
เข้าหัวอะไรอ่ะ
ก็หัวหนูจริง
ฮะ
ก็หัวหนูจริง
หรอ
ได้
มีใครผ่านมาแถวนี้ไหม ไม่มีใครผ่านมาแถวนี้เลย เราต้องไปเรียกคนอยู่ใน นั่นนะนี่ไง เพื่อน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 มาแล้วเพื่อน เพื่อนมากินชานมไข่มุกไหม เพื่อน นี่กินโชว์ไปหนึ่งทีเพื่อนเอ้ย เราเปิดร้านชานมไข่มุกนี่ กินไหม กินไหม นี่มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้เพื่อนจะสร้างบ้านอ่ะ เพื่อน
จะสร้างบ้าน
มานี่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  มานี่มานี่มานี่
ก็จะสร้างบ้านเหรอ
นี่ไงเพื่อนสร้างบ้านแล้วหลังเบ้อเร่อเลย
หลังเบลอเลยเหรอ
นี่มากินชานมไข่มุกนี่นี่นี่ตรงนี้ โอเคตรงนี้เราจะมาทำเร็วๆนี่นี่นี่ชานมไข่มุกเราอยู่นี่ เริ่มมาทำเร็ว เอาน้ำอะไรดีจ้ะ เพื่อน อ้าวไปไหนแล้วล่ะเพื่อน
ไม่รู้
เพื่อนโดดข้ามกำแพงไปแล้วนู่น
กระโดดข้ามตรงแพงเลยเหรอ
เพื่อน เพื่อนมากินชานมไข่มุกหน่อย มาเสมอมาทำ
แป๊บนึง
นี่เอาน้ำอะไรดีอ้าว เพื่อน เพื่อนเอ๋ย <laughs> เราต้องเอาประตูออกนะเพราะว่าแล้วต้องทำเป็นเหมือนรถเข็นน่ะ เหมือนรถที่เราไอ้นั่นน่ะ เหมือนเป็นตั้งโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะ ชานมไข่มุกอย่างเงี้ย
นี่คือของหนูเอง
ลองดูสิ
มันหนึ่ง
ถ้าเราลบต้นไม้ออกเราก็สร้างเพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้
เราต้องลบยังไงนะ
กดตรงนี้ก่อน
อ๋อแล้วก็ต้องเอาตัวนี้ออกใช่ไหม อ๋อนี่ไงออกหมดแล้วเดี๋ยวพ่อไปสร้างให้ไหม แล้วเราต้อง เอ้ยออกหมดเลยอ่ะ เอ้า ออกหมดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราพิมพ์ได้ไหมล่ะเราพิมพ์หานี่ได้ไหม ร้านค้าอย่างเงี้ย ร้าน ชา ไข่มุก มีไหมดูสิ อ๋อนั่นมีอันนี้ให้มันเป็นอันนี้เนาะไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนเพื่อน ชานมไข่มุกไหมเพื่อน เดี๋ยวทำป้ายก่อน เมื่อกี้พ่อลบป้ายออกหมดเลยอ่ะ เอา เฮ้ยอะไรเนี่ยพ่อตังก่อนนะ ป้ายอยู่ตรงไหนอ่ะ ป้ายตรงไหนลูกอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วทำไง ไม่ใช่ป้ายนี้แหละ
อาป้อลบทำไม
นี่เหรอป้ายนี้เหรอ ปักได้ไหมล่ะ
นี่กดตรงนี้เดี๋ยวก็มาตรงนี้
ขาย ชา
ไข่
ไข่
หม
มุก
ู ชาไข่มุกบก
มาเลยเพื่อนไปไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไงซัมเมอร์มาทำให้เขาหน่อย
โอเค
เพื่อน นี่เราขายชาไข่มุกเพื่อน นี่ไง นี่เห็นไหมนี่
ให้พ่อเพื่อช่วยวาง
โอเค
เจ๋งเลยอ่ะ
สุดยอดขอบคุณมากมาเอาน้ำเร็วเพื่อนเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยเร็ว
โอเค
น้ำให้เพื่อนหน่อย
หนูเอาเป็นชาไทย
มันมีที่มัน หรอโอเคชาไทยชาไทยให้เพื่อนหน่อย
อ่ะ หนูให้แล้วนะนี่เพื่อนเอาแล้ว
โอเคเป็นไงอร่อยไหม ว้าวอร่อยอร่อย เรามีรถไหนรถเข็นเราอยู่ตรงไหนเราหารถเข็นตรงไหนนะ มันมีไหมรถเข็นนะ นะลูก
เพื่อนมาใช่
มีรถเข็นไหม รถเข็น
ตรงนี้มันมืดเกินอ่ะ
เดี๋ยวพ่อหาไฟติดแล้วก็รถเข็นอยู่ไหนมีรถเข็นไหมนะ
ทำไมแป๊บนึง
รถขายของอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เสียงรถตำรวจอะไรอ่ะเสียงรถตำรวจมา
ไม่ใช่เสียงรถ
มีไหมมีรถขายของไหม
อู
เฮ้ยรถดับเพลิง
ก็ต่างเบิงทางก่อน
เราไม่ได้ไฟไหม้นะเนี่ยอย่ามาฉีดเราทำไมอ่ะ
หรือว่ามันคือวันสงกรานต์เพื่อนก็เลยมาเล่นน่ะเฉยเลย
อ้าวเหรอ <laughs> เล่นสงกรานต์เหรอ
อาจจะมาเล่นสงกรานต์ก็ได้
เอารถเข็นขายของหน่อยมีรถเข็นขายของไหม
ไม่ม
เหรีอ
พ่อหนูจะให้พ่อวางน้ำช่วยหนู
โอเค ขายชานมไข่มุกยังไงเพื่อนวางช่วยแล้วสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โห ถ้างั้นหนูวางที่อุ้ยเพื่อนเผลอลบหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวทำร้านเลยซัมเมอร์ทำร้านเลย
ถ้าต่อไปหนูว่าช่างช่วยเพื่อนดีกว่า
เดี๋ยวสร้างหนูทำร้านหนูก่อนนะเอาโต๊ะมาตัวนี้ก่อน โอ้หนูเอาที่นอนเหรอ อ๋อ ไปสร้างร้านเราก่อนไหม ร้านเรายังไม่เสร็จเลยนะ
หนูเหรอ
ใช่
แต่ว่าพ่อช่างให้หนูสิ
ก็หาไม่เจออ่ะหาไอ้นั่นอ่ะมันหาตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะหาตรงไหนนะ มันหาร้านตรงไหนล่ะ อันนี้ไงนี่ไง อันนี้เจอรถอะไรอ่ะ รถขายไอศครีมหรือเปล่ารถขายไอติมหนูนะ
ไอติมหนูเหรอ
มีโต๊ะไหมล่ะ โต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยอยู่ไหนอ่ะ อันนี้น่าจะร้านขายไอศครีมหนูนะ ลองดูไหมล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บกดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้แล้วซัมเมอร์
อะไรอ่ะ
กดไม่ได้
อะไรอ่ะ
เอาไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่แล้วบอก
ใช่ ไม่เป็นไรร้านเล็ก ร้านเล็กๆก็ได้เดี๋ยวพ่อเอาป้ายไปชูให้เพื่อนดูก่อนนะ เพื่อนเอ้ยอยู่ในโหมด เดี๋ยวพ่อไปเรียกลูกค้ามาให้ก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาตรงนี้ เราใช้ไข่ชาไข่มุก เพื่อน เพื่อนนี่ดูป้ายดูป้ายเราซะก่อน เพื่อนดูป้ายเราซะก่อน เราขายชานมไข่มุก ดู เราขายชานมไข่มุกวิ่ง เพื่อนวิ่งหนีไปแล้ว เฮ้ยเพื่อน นี่ดู เป็นไง ดูนี่สิ ดูนี่เช่ก่อนนี่เราขายชานมไข่มุกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ วิ่งตามมาเลย ตามมาตามมา เพื่อนเพื่อนไปไหนกัน <laughs> ไม่มีใครมาเลยซัมเมอร์ ไม่มีใครมาเลย เนี่ยร้านเราอยู่ตรงเนี้ยเราไม่มีป้ายไง
ใช่แล้ว พ่อวางป้าได้ไหมล่ะ
มันวางยังไงมันวางไม่ได้อะ มันวางไม่ได้ต้องลบออกก่อนไหม
ไม่
ยังไงเพื่อนเอาอะไรให้ไม่รู้
อะไรให้ก็ไม่รู้
ใช่ เดี๋ยวนะ พ่อตังออกก่อน แล้วป้ายเราอยู่ไหนอะ นี่เหรอ
เพื่อนเอาให้นะเพื่อนเอาให้
ไหน โอเค thank you thank you
แล้วเขาอุ้มด้วย
หรอโอ้ thank you thank you thank you อร่อยนะเนี่ย
เจ๋ง
กิน ยำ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 
เข้าไปดูหนูเชก่อน
ไหนอะ ไหนชะเมื่อ ว้าว นั่งกินด้วยกันไปเลย
พ่ออยากกินไหม
ยำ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 กินแล้ว
กินแล้วเหรอ เอาแล้วหนูเก็บไปดีก่อน
อร่อย
หนูหมดหนูจะหมดแล้ว หนูหมดแล้วเนี่ย
อ้าวหมดแล้วเหรอ นี่อร่อยไปเลย เดี๋ยวเราทำป้ายร้านก่อนนะเมื่อทำป้ายตรงไหนลูก
มาดูหนูดิ
ป้ายตรงไหนอะป้ายอะ
มาดูหนู
เดี๋ยวพ่อหาป้ายมาทำไอ้นี่ก่อนเนี่ย
มาดูหนูซะก่อน
อะไรอะ หนูอยู่ไหนอะนอน โอ้ถึงเวลานอนแล้วเหรอ โอ้มันก็ดึกมากแล้วนะ นอนซะนอนซะเดี๋ยวพ่อมาทำป้ายให้เนาะ มันป้ายอยู่ตรงไหนอะป้ายครับพ่อหาไม่เจอเลยเนี่ย
งั้นหนูหาให้
ป้ายอันใหญ่ๆอะ
เดี๋ยวอยู่รู้
ใช่เร็ว
หาให้นะ
เจอไหม
นี่ไง
ไหนนะ โอเค thank you เดี๋ยวพ่อจะเขียนป้ายให้ก่อน
อันนี้ใครวาง
ร้านชาไข
อันนี้ใครวางอ่ะอันนี้ใคร่วาง
มุกไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย นี่อะไร
ร้านชาไข่มุกของเราเพื่อนเพื่อนนี่ดูร้านชาไข่มุกซัมเมอร์ทำน้ำมาให้เพื่อนหน่อยสิให้กินฟรีไปเลย
กินฟรี
อ๋อเพื่อนเป็นหน่วยดับเพลิง เพื่อนเป็นหน่วยดับเพลิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ยใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
Oh my god!
แผ่นดินไหวอ่ะ ซัมเมอร์เอาชานมไข่มุกให้เพื่อนหน่อย พ่อได้ไหมเอานี่ไงอ้าวเดี๋ยวพ่อให้เพื่อน
แป๊บนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเอาเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปไหน เดี๋ยวเอาน้ำให้เนี่ยกู้ภัยเดี๋ยวน้ำให้ ฝนตกฝนตก
เก็บเข้าตรงนี้
เร็ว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 ฝนตกไปเข้าร่มก่อน เอานี่ไงไฟไหม้อยู่ตรงนี้ เพื่อนนี่ไงไฟไหม้ตรงนี้
ในไฟไหม้
ไปไปไป
ไฟไหม้อยู่ไหน
นี่ตรงเนี้ยเพื่อนมาดับไฟอยู่
เหรอ
นี่ตรงเมื่อตรงนี้
โอ้จริงด้วยแล้วหนู
เป็นไงเพื่อนเอาเราจะช่วยเพื่อนยังไงมีที่ดับเพลิงไหมล่ะ เอาซัมเมอร์ทำได้เหรอทำยังไงอ่ะ ให้พ่อช่วย
กดแช่
กดตรงไหนอ่ะ
กดแช่
กดแช่รถเหรอ
ใช่แล้ว
ฮะทำไมพ่อทำไม่ได้ กดแช่ พ่อไม่ได้วะ เฮ้ยพ่อช่วยไม่ได้เลยอ่ะ ซัมเมอร์ช่วยเพื่อนเลยนั่นแหละ โอเคซัมเมอร์ฉีดช่วยเพื่อนเร็วๆเก่งมากเก่งมากระวังไฟนะไฟยังไม่ดับเลย พ่อหาถังดับเพลิงก่อน มีถังไหมอ่ะ หาถังดับเพลิง
มันคือแต่งตัว
เนี่ยเดี๋ยวพ่อหาถังดับเพลิงช่วยเพื่อนก่อนไง ไหนล่ะถังดับเพลิงพ่อไปไหนอ่ะ หึ อ๋อแล้วทำไงซัมเมอร์เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปช่วย
เดี๋ยวโดนไฟ
อ้าวเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย มันทำไมกดไม่ได้อ่ะ
กดตัวหนู
ก็นั่นแหละกดไม่ได้อ่ะ
กดไม่ได้เหรอ
ใช่
ได้หนูกดให้ไหม
กดไม่ได้เลยอ่ะ
จริง
นี่ไงนี่ไง โอเคไปพ่อช่วยแล้วไปเลยวิ่ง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  เดี๋ยวโดนไฟคอกเฮ้ยประตู อ้าวถังดับเพลิงไปไหนรถดับเพลิงไปไหนแล้วอ่ะ พ่อมาช่วยแล้วพ่อมาช่วยแล้ว นี่ เกือบไปแล้วฝนตกฝนตกเข้าร่ม โอเคโอ้นอนพักผ่อน <laughs>
พ่อทำอะไรของพ่อ
เอ้าพ่อจะให้หนูนอนนั่นแหละพ่อจะไม่นอนนะเข้าร่มนี่ไงเพื่อนสร้างไว้ให้เราแล้วเนี่ย นี่เพื่อนก็นอน
เพื่อสร้างร่มให้
ใช่ฝนตกฝนตก นี่ไง กินน้ำก่อน
หนูว่ารถไฟอันหนึ่งดีกว่า
นี่ไงนี่เพื่อนว่าเพื่อนสร้างนี่ไงนอนคนละเตียงเลย
รถไฟอันหนึ่ง คนละเตียงเหรอ
ใช่
แต่หนูจัดอะไรให้
นี
หนูมี่ ลี่ล่มๆหนูมีล่มๆที่ใหม่เลย
เหรอ หืม
หนูมีล่มๆที่ใหม่
อ๋อ อืม
นี่ก็คือที่ตรงนี้แหละดูนะ 1 2 5ดู1 2วางเลย
เอาร่มก็เอาไม่ได้
แทน
ของพ่อนั่นแล้วอ่ะดูทางเลย
พ่อแทนแทนแทน
ไหนอ่ะ
ว่าง แทนแทนแทน
โอ้ เข้าร่มก่อนอู้
เห็นไหม
สุดยอดสุดยอด
เฮ้เป็นไง
สุดยอดไปเลย ร้านเราฝนตกอีกแล้ว นี่ไงเพื่อนก็ทำร่มให้ตรงนี้ใช่ไหม
แต่
โอเค
อุ้ยโคตรดีอ่ะ
ขอบคุณมากเพื่อน นี่ไง
แล้วก็ขายของได้อย่างสบายใจ
จ้าเดี๋ยวขอบ thank you เพื่อนกันนะ
เพื่อน
ขอบคุณ ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิ นี่ไง ขอบคุณเพื่อนไปก่อนนี่ไง นี่ไงขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นี่เสร็จเรียบร้อยเรามีเพื่อนมาช่วยอีกแล้วสำหรับร้านชานมไข่มุกของเรา
ใช่
นี่ไงแต่ไม่มีคนมาซื้อเลยนะวันนี้นะ
แต่
เพื่อนไม่รู้ไปไหนหมดนะวันนี้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็สร้างเสร็จแล้ว
จริง
ไว้เจอกันแมปต่อไปเนาะ
โอเค
โอเคไหมสำหรับแมปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
โอเค โอเค
ไว้เจอกัน คลิปต่อไปก็แล้วกันฝากกดติดตาม
โอเคติดตามด้วยนะสวัสดีจ้า ทำไมพ่อไม่พูดอ่ะ
<laughs>